สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง TasteofLuxe นะคะ วันนี้เราจะมาทำ pickacard นะคะ เกี่ยวกับคนที่เรานึกถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราหรือว่าคนในความสัมพันธ์นะคะ ใครก็ได้นะคะ ก็ที่เราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเขานะคะ จะมาดูมุมมองค่ะว่าเขาเป็นคนลักษณะแบบไหนนะคะ การที่จะมามีปฏิสัมพันธ์กัน เราจะต้องเรียนรู้ลักษณะนิสัยนะคะ เพื่อที่จะได้ปรับตัวแล้วก็ช่วยเหลือร่วมมือกันทำงานนะคะ หรือว่า ช่วยกันส่งเสริมในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มาดูมุมมองค่ะว่าเขาเป็นคนลักษณะไหน แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ เขามีมุมมองกับความสัมพันธ์ในลักษณะไหนนะคะ ไพ่มีคำแนะนำอะไรให้กับเราบ้างนะคะ การอ่านก็เป็น general reading นะคะ หวังว่าทุกคนคงได้รับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ อะไรที่ไม่ตรงไม่ใช่ก็ให้ฟังเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็จะให้เลือกจาก สำรับเลยค่ะ ดูว่าสำรับด้านซ้ายมือจะเป็นสำรับที่หนึ่งนะคะ สำรับไหนมีแรงดึงดูดใจกับคุณนะคะ ก็ให้เลือกสำรับนั้นค่ะ หลังจากเลือกได้แล้วนะคะ สามารถไปคลิกตรง Time Stamp นะคะ ในส่วนของ ช่อง description หรือว่าช่อง comment ก็ได้นะคะ ตรงนั้นก็จะมีแปะลิงก์ ไอ จี ค่ะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายคาร์ดนะคะ อาจจะมีบางอย่างที่คุณสนใจที่นำเสนอใน ไอ จี แล้วก็จะมีการอัปเดตคลิปนะคะ ประจำสัปดาห์ค่ะ ก็เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ ไปลองติดตามชมกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งนะคะ คนที่เรานึกถึงนะคะ เขาเป็นคนที่มี passion นะคะ ในการทำงานนะคะ เป็นคนที่เวลาตั้งใจจะทำอะไรนะคะ เขาพร้อมที่จะลุยไปข้างหน้าค่ะ ถึงแม้ว่าทิศทางนะคะ จะไม่นำพานะคะ แต่เขามีความเชื่อมั่น มีความศรัทธาในสิ่งที่เขามีนะคะ ความรู้ความสามารถ จะเป็นตัวผลักดันขับเคลื่อนนะคะ ให้เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ แล้วก็เขามีทิศทางมีการวางแผนที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ค่ะ เขาจะเป็นคนที่มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตนะคะ มีความชัดเจน มีเป้าหมาย แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยพลังงานที่มีอยู่ในตัวค่ะ สิ่งทุกอย่างที่เขาวางแผนนะคะ เขาจะมีการจัดทำเป็นระบบระเบียบขั้นตอน แล้วก็คิดพิจารณามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าสิ่งไหนที่จะสามารถดำเนินทางไปต่อได้ สิ่งไหนที่ควรจะลุยไปข้างหน้า หรือสิ่งไหนที่ ควรจะหยุดนะคะ สิ่งที่เขาทำต้องให้ผลตอบแทน ต้องให้ความคุ้มค่านะคะ สิ่งไหนที่ไม่ชัดเจนหรือว่าไปต่อไม่ได้นะคะ เขาก็พร้อมที่จะหันหลังและเปลี่ยนเส้นทางค่ะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ มีความ ขยันค่ะ มีความขยันชอบการเรียนรู้นะคะ เมื่อเขารู้นะคะว่าเขาต้องการจะทำอะไรนะคะ เขาก็จะตั้งใจนะคะ ที่จะทำงานในสิ่งนั้นเรียนรู้ทำงานเป็นทีมนะคะ แล้วก็หาความรู้ทำงานหนักค่ะ เพื่อที่จะทำให้ผลงานของเขานะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ เมื่อสิ่งไหนที่เขาเคยผ่านเหตุการณ์ประสบการณ์อะไรที่ผิดหวังขึ้นมานะคะ เขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้เริ่มต้นใหม่นะคะ และครั้งนี้เมื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาก็จะมีการวางแผนค่ะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เขาก็จะนำเอาสิ่งนั้นค่ะ มาใช้ในการเรียนรู้และวางแผน แล้วก็จะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นซ้ำซ้อนนะคะ เขายอมค่ะที่จะเรียนรู้ในทุกสิ่งค่ะ ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นต้องใช้เวลานานนะคะ ต้องใช้ความอดทนนะคะ เขาก็พร้อมที่จะซึมซับค่ะ สิ่งไหนที่ไปต่อไม่ได้ สิ่งไหนที่จบก็คือจบนะคะ แล้วก็เริ่มต้นเรียนรู้ใหม่ได้ในทุกวันค่ะ นี่คือตัวตนของเขาค่ะ เขาต้องการทุกสิ่งที่มีความชัดเจนนะคะ ทุกสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปแล้ว แล้วก็เอ่อเห็นผลนะคะ สามารถที่จะมองเห็นเส้นทางว่าไปต่อได้นะคะ ถ้าสิ่งไหนไม่ตอบโจทย์ ไม่เห็นเส้นทางนะคะ เขาพร้อมที่จะหันหลังค่ะ แล้วก็นำเอาประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ เป็นเหมือนกับบทเรียนที่จะต่อยอดทำให้เขาเกิดการเรียนรู้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าภาพหรือมุมมองในความสัมพันธ์นะคะ ของเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ สำหรับมุมมองเรื่องความสัมพันธ์ของคนคนนี้นะคะ เขาก็จะมองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มั่นคงค่ะ แล้วก็สร้างพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการเติมเต็มมี passion นะคะ ปราศจากเงื่อนไขเป็นการที่เรียนรู้นะคะ ไปด้วยกันอย่างช้าๆนะคะ ลักษณะเอ่อเติมเต็มให้กำลังใจนะคะ เขาจะไม่ชอบความสัมพันธ์ที่สร้างความวิตกกังวล หรือว่าเอ่อเป็นความสัมพันธ์ที่มีความขัดแย้ง หรือมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะต้องการเวลาส่วนตัวที่จะวางแผนทำงานนะคะ เหมือนกับคนคนนี้ต้องการสร้างความมั่นคงนะคะ ต้องการการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เพราะฉะนั้นถ้าเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ เขาก็จะมองว่าเป็นเรื่องที่เกิดการเรียนรู้ในลักษณะต่อเนื่อง เป็นความมั่นคงอย่างค่อยเป็นค่อยไป เป็นการเติมเต็ม เป็นการสร้างพลังบวกนะคะ แล้วก็เป็นการที่ต่อยอดให้กำลังใจ ให้ passion เขาจะชอบสิ่งที่ท้าทาย เดี๋ยวมาดูนะคะว่าไพ่ Oracle กับไพ่ทาโร่มีคำแนะนำอะไรให้เราเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับคนคนนี้ค่ะ คำแนะนำสำหรับคนคนนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เราต้องดูว่าสิ่งที่เขาเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเน้นการทำงาน การเน้นสร้างความมั่นคง การมีความสัมพันธ์แบบไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้คาดหวังยังไม่กดดัน เป็นสิ่งที่เรารับได้หรือเปล่านะคะ เขาเป็นคนที่เน้นการทำงาน เน้นการสร้างความมั่นคงเป็นหลักนะคะ หรือว่าถ้าเป็นการทำงานร่วมกันนะคะ ก็เป็นการทำงานในลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่ค่ะ การเรียนรู้การให้เหตุผลนะคะ ในสิ่งที่ทำงานร่วมกันนะคะ ว่าทำไมชิ้นงานถึง เอ่อ ไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะคะ เอ่อ หาวิธีการปรึกษาหารือร่วมกันโดยที่จะเป็นมุมมองที่วินวินทั้งคู่นะคะ ว่าทำยังไงถึงชิ้นผลงานนี้จะไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้ แต่ถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ ก็เป็นในลักษณะความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ค่อยๆเรียนรู้ไม่กดดันไม่คาดหวังนะคะ เติมเต็มอารมณ์ เติมเต็มกำลังใจและพลังงานดีๆให้กันทุกวันนะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางที่คุณมองเหมือนกันนะคะ ก็สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ค่ะ ไพ่ Oracle นะคะ ก็แนะนำเรานะคะ ก็บอกว่า เวลาเรามีความเครียดมีความกดดันนะคะ ก็ให้เรานะคะ ลองหาคนที่เป็นเพื่อนหรือว่าคนที่เราสนิทใจนะคะ พูดคุยปรับทุกข์นะคะ สิ่งนี้ค่ะจะช่วยเยียวยาจิตใจเราได้ดีนะคะ หรือว่าการที่เราเข้าสู่ธรรมชาตินะคะ การเดินทางไกลนะคะ การวิ่ง การออกกำลังกายนะคะ หรือว่าการหามุมมองนะคะ การไปเที่ยวพักผ่อนเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งค่ะ ที่ช่วยดูแลเราได้นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับ Space ค่ะ การที่เราทำสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็อยู่แวดล้อมท่ามกลางสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ ผู้คนหรือมิตรดีๆ ก็จะทำให้เราได้รับพลังงานดีๆ แล้วก็เติมเต็มความรู้สึกความต้องการเราได้ในที่สุดนะคะ ก็จบเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะว่าคนที่เรานึกถึงนะคะ เขามีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เป็นคนทำงานนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ จะเป็นคนทำงานนะคะ ก็จะเน้นการทำงาน เน้นการให้อิสระ เน้นการที่ให้เกียรติกันและกัน และให้พลังงานบวกนะคะ แล้วก็การ์ด Oracle นะคะ ก็แนะนำเราว่าถ้าเราแวดล้อมนะคะ ด้วยพลังงานบวกจากธรรมชาติ หรือว่าการเอ่ออยู่แวดล้อมท่ามกลางกัลยาณมิตรนะคะ และถ้ามีปัญหาก็ให้ปรับทุกข์ค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราคลายความทุกข์ได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงถูกใจคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ให้ช่อง Taste of Luxe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับที่สองนะคะ คนที่เรานึกถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนในความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ ค่อนข้างจะเก่งนะคะ แล้วก็มีการตัดสินใจ มีการสื่อสารที่ดี ก็เป็นคนที่เก่งความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่ พลิกแพลงสถานการณ์ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ ได้ตลอดเวลานะคะ เหมือนกับเป็นคนที่ปรับตัวได้ไว คล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ยืดหยุ่นนะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งนะคะ คนคนนี้ก็เหมือนกับเป็นคนที่มีแรงดึงดูดค่ะ ทำให้คนหลายๆคนนะคะ มีความสนใจนะคะ เขาเป็นเหมือนคนที่มีความรู้มีความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่น่ารักนุ่มนวลนะคะ เป็นเหมือนดวงดาวค่ะ ทำให้เขาเป็นเหมือนคนที่มีความเชื่อมั่น มีคนที่ เป็นคนที่สามารถพึ่งพาเรียนรู้ทำงานอะไรได้คล่องแคล่วว่องไวแล้ว สิ่งนี้ก็เป็นเหมือนกับ สิ่งที่ทำให้เขาเกิดความรู้สึกวิตกกังวลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีทางเลือกมากมายจนเขาเลือกไม่ถูกค่ะว่าเขาจะ ทำยังไงต่อดี เขาจะไปทางไหนดี เพราะว่าทางเลือกที่เข้ามาต่างก็เสนอ เอ่อ หนทางที่ดีๆให้เขาที่ตอบโจทย์ที่ให้โอกาสเขานะคะ คนคนนี้ก็เลยเกิดความวิตกกังวลกับทางเลือกที่เขามีด้วยค่ะ เพราะว่าความเก่งของเขาค่ะ ก็เลยทำให้เขาเกิด เอ่อ เวลามีทางเลือกมากมายค่ะ เขาก็เลยเลือกยากค่ะ พอเลือกยากก็เลยตัดสินใจก็ตัดสินใจลำบากค่ะ ก็เลยอาจจะกลายเป็นเหมือนคนที่มีความลังเลในตัวนะคะ คิดไม่ คิดไม่ตกค่ะว่าจะไปเส้นทางไหนดี เส้นทางไหนที่จะไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการได้มากที่สุดนะคะ คนคนนี้นะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลาค่ะ ชอบที่จะศึกษา ชอบที่จะค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ สร้างงานใหม่ สร้างชิ้นงานใหม่ ชิ้นงานไหนที่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ เขาก็พร้อมที่จะยอมรับค่ะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงค่ะ มุมมอง แสวงหาเส้นทางใหม่ๆนะ เขามีแผนการตลอดเวลาค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกลกับเราก็ได้นะคะ มาลองดูนะคะว่าในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงบ้างค่ะ มุมมองเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้มองความสัมพันธ์ว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็ชอบความท้าทาย passion ร่วมกันนะคะ แล้วก็เขาจะ คิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ โดยใช้เหตุผลเป็นหลักค่ะ ว่าสิ่งไหนสมควร สิ่งไหนสามารถไปต่อเรียนรู้กันได้นะคะ เขาอาจจะประสบกับเหตุการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์มานะคะ จึงทำให้เขาเป็นคนที่ เอ่อ สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้ดีนะคะ ขอให้การเรียนรู้ทุกอย่างนะคะ เป็นไปในลักษณะที่มี passion มีความท้าทายนะคะ แล้วก็เป็นการเรียนรู้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ได้คาดหวังนะคะ เอ่อ เขาชอบคนที่มีความสดใสร่าเริงนะคะ คนที่ทำงานเก่งคล่องแคล่วว่องไวนะคะ แล้วก็ เขาชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่มีความน่ารักแล้วก็มีพลังงานบวกค่ะ เดี๋ยวมาลองดูนะคะว่าความสัมพันธ์นะคะ ไพ่มีคำแนะนำอะไรบ้างค่ะ สำหรับคำแนะนำนะคะ ไพ่ทาโร่ก็ให้คำแนะนำว่านะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เนื่องจากเขาเป็นคนที่เก่งในการสื่อสาร แคล่วคล่องว่องไวนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเป็นคนที่มีคนแวดล้อมเข้ามามากมายนะคะ เอ่อ การที่เราจะมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ ก็ต้องใช้เวลาค่ะ แล้วก็ใช้เหตุผลนะคะ เราจะไม่ใช้อารมณ์ในการพูดคุยค่ะ สิ่งที่จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ก็คือการ เอ่อ เข้าอกเข้าใจกัน เหตุการณ์เห็นใจกัน การเสริมสร้างพลังงานบวกให้แก่กันนะคะ แล้วก็การช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่ะ ทำในสิ่งที่สร้างความมั่นใจนะคะ เติมเต็มอารมณ์ความรู้สึกนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์แบบหลวมๆค่ะ ค่อยเรียนรู้กันไปนะคะ ไพ่ Oracle นะคะ ก็มีคำแนะนำว่านะคะ สิ่งที่เราต้องการค่ะ สร้างความมั่นคงนะคะ หรือว่าก็แล้วแต่นะคะ ขอให้เป็นสิ่งที่เราเลือกจากตัวเราเองนะคะ ไม่ใช่เป็นมุมมองนะคะ หรือจากสิ่งอื่นคนอื่นบอกนะคะ ขอให้คุณมีความสุขจากสิ่งที่คุณทำ จากสิ่งที่คุณคิดนะคะ การที่เราทำอะไรด้วยความสุขนะคะ ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ทำด้วยความมีความ passion มีความเชื่อมั่นนะคะ ในทุกสิ่งค่ะ เวลาเราจะมองอะไรตัดสินใจอะไรนะคะ ก็ตัดสินใจจากมุมมองความคิดนะคะ จากภายในที่เรามีค่ะ เราจะไม่นำเอาสิ่งที่สังคมยื่นหรือว่ากลุ่มคนบอกนะคะ มาตัดสินใจในสิ่งสิ่งนั้นค่ะ เมื่อเรารู้ว่าสิ่งไหนไม่ใช่นะคะ เราก็กล้าที่จะปฏิเสธค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นคำแนะนำสำหรับไพ่ Oracle นะคะ ก็คลิปนี้ก็จบเรียบร้อยนะคะ สำหรับคนที่เรานึกถึงนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งนะคะ พลิกแพลงตัดสินใจอะไรฉับไว สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็ขอให้เราทำด้วยความรู้สึกที่ว่าเติมเต็มตอบสนองนะคะ ในอารมณ์ความรู้สึกช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ส่งพลังงานดีๆให้แก่กันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะรวมๆแบบไม่คาดหวังไม่กดดันนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็จะสามารถเติมเต็มต่อยอดได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงถูกใจคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ให้ช่อง TasteofLuxe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับที่สามนะคะ คนที่เรานึกถึงนะคะ เขาเป็นคนที่มีอุดมคติอยู่ในใจค่ะ มีความคาดหวังนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เขาต้องการมีอะไรเขาวางแผนไว้ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ดำเนินตามแผนค่ะ เพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายนะคะ ตามแผนการที่เขาวางไว้นะคะ เขาจะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตค่ะ เขาเป็นนักสู้นะคะ นักลุยนะคะ พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ แล้วพร้อมที่จะเรียนรู้ในทุกวันค่ะ เขาเป็นคนที่อดทนรอคอยได้นะคะ สามารถที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆได้ในทุกวันบางครั้งนะคะ เขาก็เผชิญกับเหตุการณ์ที่เป็นทางเลือกเข้ามามากมายค่ะ ซึ่งเขาก็ต้องใช้เวลาตรงนั้นในการคิดพิจารณานะคะ ว่าเขาจะไปในเส้นทางไหนดีนะคะ ที่จะตอบโจทย์ไม่เกิดความผิดพลาด แล้วก็ทำให้เขาได้รับผลลัพธ์ที่เขาต้องการในที่สุดนะคะ เขาเป็นคนที่มีความหวังนะคะ แล้วเป็นคนที่มี passion ในการทำงาน เมื่อตั้งใจที่จะทำสิ่งใดแล้วนะคะ เขาก็มุ่งมั่นทำให้เต็มความสามารถค่ะ ถึงแม้ว่าชิ้นงานนั้นนะคะ เขาจะต้องเป็นคนที่ทำคนเดียวนะคะ โดยไม่มีทีมงานนะคะ เขาก็พร้อมที่จะดำเนินทางไปต่อนะคะ เพราะเขาเชื่อมั่นศรัทธาค่ะว่า เส้นทางนั้นนะคะ จะเป็นเส้นทางไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการ แล้วก็ตอบโจทย์ได้ในที่สุดค่ะ เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มุมมองที่เขามีกับความสัมพันธ์ เขาเป็นยังไงบ้างค่ะ สำหรับเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ เขาก็เป็น คนที่มีมุมมองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์มีสเปคในใจค่ะ ข้างสูงนะคะ เขาอาจจะเคยผ่านการผิดหวังในเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์มาแล้วนะคะ เขาก็เลยคิดว่าขณะนี้เขายังไม่พร้อมค่ะ ที่จะเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเขาก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกว่า เอ่อ เขาอยากมีความสัมพันธ์ขึ้นมานะคะ แต่เมื่อกลับไปทบทวนถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ ที่เขาจบแบบที่รู้สึกผิดหวังนะคะ แล้วก็รู้สึกมีความทุกข์นะคะ เขาก็เลยคิดว่าเขาอยากจะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในชีวิตก่อนนะคะ โดยที่จะเน้นการทำงานค่ะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ก็ถือว่าเป็นเรื่อง เอ่อ เรื่องรองสำหรับเขานะคะ ตอนนี้เขาก็เลยหยุดที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเขาจะมีความสัมพันธ์ในลักษณะไหนนะคะ ก็คงจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความซื่อสัตย์มีเหตุมีผลนะคะ แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เพื่อสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ดีงามถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าไพ่ทาโร่นะคะ มีคำแนะนำอะไรให้กับความสัมพันธ์กับคนคนนี้ค่ะ สำหรับไพ่ทาโร่นะคะ คำแนะนำในด้านความสัมพันธ์นะคะ ก็เป็นในลักษณะทิศทางเดียวกันค่ะ เหมือนกับว่าคนคนนี้นะคะ ต้องใช้เวลาในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะต้องเข้าไป ร่วมในกิจกรรมการทำงานนะคะ หรือว่าการพูดคุยเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ เพื่อที่จะลดความเจ็บปวดที่เขามีเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ในครั้งเก่านะคะ คุณอาจจะต้องเป็นคนที่ เอ่อ เรียนรู้แบบไม่คาดหวังค่ะ ให้เขามีความรู้สึกว่า เอ่อ คุณไม่ได้ต้องการที่จะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ คุณสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง ทำงานได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ แล้วก็การที่คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ มีความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบนะคะ ก็อาจจะทำให้เขานะคะ เกิดความรู้สึกว่าอยากจะเข้ามาเริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์ขึ้นกับเราก็ได้นะคะ ยิ่งเราสามารถที่จะเรียนรู้ทำทุกสิ่งได้ด้วยตัวของเองมากเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะเริ่มมีความรู้สึกค่ะ สนใจที่จะมาสร้างความสัมพันธ์กับเรามากเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าจะดำเนินต่อไปก็ต้องใช้เวลาค่ะ แล้วก็เรียนรู้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่คาดหวังนะคะ แล้วก็ไม่ได้สร้างความวิตกกังวลให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์โดยการที่ไปกดดันนะคะ การที่จะเรียนรู้สร้างความสัมพันธ์ก็จะเกิดขึ้นได้ไม่ยากค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ใช้เวลาค่ะ และเมื่อถึงเวลานะคะ ก็จะสามารถพัฒนาต่อไปได้ในที่สุดค่ะ เมื่อไพ่ Oracle นะคะ มาดูว่าให้คำแนะนำอะไรบ้างค่ะ ไพ่ Oracle นะคะ ก็บอกว่านะคะ ให้เราดูพิจารณานะคะ เวลาเราต้องการที่จะ หาทางออกของปัญหาแต่ละปัญหานะคะ ให้เราดูว่าเราตั้งใจที่จะทำเรื่องไหนนะคะ ตั้งใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งนั้นก่อให้เกิดความสุข กับตัวเราหรือเปล่า เป็นการที่เราดูแล take care ตัวเองด้วยหรือเปล่านะคะ การที่เราตั้งใจที่จะแก้ปัญหาบางครั้งนะคะ ถ้าเราทำด้วยความรู้สึกกดดันนะคะ ก็จะสร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ดูความจำเป็นด้วยนะคะ ความต้องการกับความจำเป็นนะคะ เพื่อที่จะผลักดันนะคะ สร้างความสุขขึ้นมาในที่สุดค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไรนะคะ เราก็จะตัดสินใจได้ถูกทิศทางค่ะ ว่าจะไปในเส้นทางไหนดีนะคะก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คนที่เราถามถึงนะคะ ก็เป็นคนที่มีอุดมคติในใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน การสร้างความมั่นคงนะคะ เขาเป็นคนที่ต้องใช้เวลาในเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าเรามีความจริงใจมอบให้แก่กันนะคะ คนคนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ หันกลับมานะคะ แล้วก็ให้ความสนใจในความเป็นเรามากขึ้นได้ในที่สุดค่ะ จบเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงถูกใจทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ให้ช่อง TasteofLuxe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ